สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กันกับคลิปสหายฟิชชิ่งอีกแล้วนะยังอยู่กันกับเจ้า SEASIR Repeater นะครับหลังจากล่าสุดที่น้าหนวดได้แกะกล่อง Unbox ไปนะครับรีวิว Unbox ไปเรียบร้อยเกี่ยวกับสเปคกระดาษนะครับวันนี้มาถึงคิวเจ้า SEASIR Repeater ที่จะถูกผ่าดูด้านในกันแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับรายละเอียดสเปคด้านในนะครับจริงแท้แน่นอนแบบไหนไปชมกันเลยครับมาครับวัยรุ่นเดี๋ยวน้าหนวดจะพาไปชมนะครับผ่ารอกของเจ้า SEASIR Repeater กันนะครับว่าโดยรวมนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากทางซ้ายมือก่อนเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกน็อตนะครับล็อกหัวเสานะครับแหวนแล้วก็น็อตล็อกแหวนอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับถัดไปนะครับก็จะเป็นนะครับตัวแขนหมุนนะครับที่เป็นแขนคาร์บอนจากค่าย SEASIR นะครับส่วนตัว knob เนี่ยไม่มั่นใจนะครับแต่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นพลาสติกนะครับก็เข้าใจได้นะครับด้วยราคานี้นะแล้วก็มีแหวนนะครับที่อยู่ใต้แขนหมุนอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเป็น spool นะครับซึ่งเป็น spool ลึกนะครับแล้วก็ที่ตัว spool เนี่ยก็จะมีแบริ่งมาให้ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นแบริ่ง เอ็น เอ็ม บี นะครับที่ระบุไว้ในสเปคนั่นเองตัวนี้เป็น spool แกนสั้นนะครับสำหรับ spool ลึกเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำหนัก สิบสามจุดสาม กรัมนะแต่ถ้าใครอยากได้ option เต็มก็ไปเลือกซื้อได้นะครับที่มีแถม spool ตื้นด้วยหรือว่าจะเลือกซื้อต่างหากก็ได้นะครับราคาก็อยู่สองร้อยกลางๆนั่นเองไม่มากนะครับถัดไปเป็น Star Deck นะครับตัวนี้ให้ Star Deck มาห้าก้านนะครับแล้วก็ค่อนข้างยาวนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นมือเดียวเนี่ยก็เกี่ยวได้สบายเลยนะครับ Star Deck ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะน่าจะเป็นงานกราไฟต์หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับด้วยตัววัสดุลึกๆแต่ว่าน้ำหนักก็เบาพอสมควรเลยแหละครับและถัดจาก Star Deck นะครับก็เป็นพวกกลุ่มสปริงและแหวนต่างๆนะครับที่ใส่อยู่ในแกนเสาที่ไปสวมกับ Star Deck นั่นเองนะครับจะมีก็คือชุดนี่นะครับคลิกเสียงของ Star Deck ด้วยนะครับแล้วก็บรรดาแหวนต่างๆแต่แปลกใจนิดนึงครับที่การประกอบนะครับตัวแหวนสปริงตัวนี้นะครับเขาประกอบมาลักษณะแบบนี้นะครับและหนวดไม่มั่นใจว่าโรงงานประกอบผิดหรือเปล่าเพราะมั่นใจนะว่าแหวนสปริงเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะต้องประกอบให้เกิดช่องว่างแบบนี้นะครับเพื่อให้เกิดแรงสปริงในการกดนั่นเองนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนประกอบใหม่เนี่ยน้าหนวดจะประกอบแบบให้มันมีแรงสปริงนะครับแล้วก็ถัดไปนะก็จะเป็นลูกปืนนะครับที่ประคองหัวเสานะครับของเสามือหมุนนั่นเองนะครับนี่นะแล้วก็เป็นบูชนะครับตัวนี้เป็นบูชที่ใส่เข้าไปในส่วนของอ่าอะไรนะลูกปืนกันกลับนั่นเองและนี่ก็เป็นลูกปืนกันกลับนะของเจ้า SEASIR Repeater นะครับชุดเฟรมกลางนะครับก็ถือว่าเป็นงานประกอบที่ดีนะครับมีสปริงสองตัวสำหรับแป้นกด free spool นะครับช่วยเสริมกำลังต่างๆได้และช่วยให้มีความแข็งแรงในการใช้งานนะครับเก็บงานได้ดีนะครับแล้วก็ชุด ปรับหน่วงนะครับ ปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับน้าหนวดขี้เกียจถอดนะ จริงๆแล้วเดี๋ยวมันจะหลายเรื่องนะครับ ก็เลยไม่ถอดดีกว่านะ ก็นะครับมีเม็ดหน่วงแม่เหล็กนะครับสิบเม็ดแล้วก็มีลูกปืน เอ็น เอ็ม บี อีกหนึ่งลูกนะครับ ตามสเปคนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะชุดนี้นะ ป้องกันฝาตกหายได้ด้วยนะ ต่อไปนะครับเป็นเสาแกนหมุนนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ใต้เสาเนี่ยก็จะมีลูกปืนอีกหนึ่งเม็ดนี่นะ มีลูกปืนให้ด้วยนะครับ ใต้เสานะ แล้วก็มีน็อตล็อกสองตัวนะครับ และถัดมาก็จะเป็นน็อตล็อกฝาห้องเกียร์นะครับ ก็จะมีด้านนอกสองตัวนะครับ แล้วก็ด้านในสามตัวที่อยู่ในด้านในของเฟรมกลางนั่นเองนะครับ มีน็อตล็อกทั้งหมดเนี่ยห้าตัวนะสำหรับเจ้าฝาห้องเกียร์นะครับ โดยฝาห้องเกียร์เนี่ยก็เก็บงานได้ดีนะครับ และด้านฝาห้องเกียร์เนี่ยก็จะมีปุ่มปรับคอน spool ที่มีลูกปืนอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีสปริงล็อกไว้นะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมองได้เลยว่าเก็บงานได้ดีมากๆนะครับ เนียนตานะ แล้วก็ถือว่าวางองค์ประกอบและสีสันได้อย่างสวยงามเลยครับ ตัวนี้เป็นฝาปรับคอน spool นะครับ ที่บิ้วเสียงนะครับ คลิกเสียงไว้อยู่ด้านในนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ item แบบนี้นะ ไม่จำเป็นต้องมีหลากหลาย item กลัวว่ามันจะหลุดหายว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ตัวนี้มีเป็นสลักนะครับ สลักแกนชาร์จนะครับ เนื่องจากที่ว่า ตัว spool ตัวนี้เป็น spool แกนสั้นนะครับ ฉะนั้นมันจึงต้องมีสลักแกนชาร์จเอาไว้เวลาให้ spool ทำงานนะครับกับตัวชุดห้องเกียร์ต่างๆด้วยนั่นเอง ต่อไปเป็นชุดยกนะครับ แล้วก็เฟือง pinion นะครับ ตัวนี้เฟือง pinion เป็นทองเหลืองนะครับ ก็ถือว่าเก็บงานมาได้ดีนะครับเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยไม่มีปัญหานะครับ ชุดยกตัวนี้นะครับก็เป็นพลาสติกนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยสีขาวนะครับ มาพร้อมกับสปริงอีกสองตัวที่ช่วยในการยกนะครับ ตัวชุดยกนั่นเอง มาต่อกันที่ชุดด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นบรรดาผ้าเบรกนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของตัวแผ่นกดต่างๆนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นกดนะครับ แล้วก็มีผ้าเบรกอยู่สามชั้นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแผ่นกรีดเสียงนะครับ เนี่ยเป็นแผ่นของตัวคลิกเสียงปลาลากนั่นเองนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับเป็นตัวกรีดเสียงนะครับ นี่นะลักษณะแบบนี้เลยน้าหนวดค่อนข้างงงนิดนึงนะครับกับชุดผ้าเบรกที่ให้มานะครับ ว่าทำไมเขาถึงให้ผ้าเบรกที่เป็นสีฟ้าแบบนี้มาน้าหนวดไม่มั่นใจผ้าเบรกลักษณะแบบนี้เรียกว่าอะไรนะครับ ใครที่มีความรู้แจ้งน้าหนวดหน่อยนะครับ เพราะว่าในสเปคหรือว่าในโบชัวต่างๆเนี่ยเขาระบุเป็นผ้าเบรกสีดำนะ แต่ว่าน้าหนวดก็ไม่มั่นใจว่าน้าหนวดได้เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับเป็นชุดจานเฟืองนะครับ นี่นะครับเป็นงานทองเหลืองเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าทำและเก็บงานมาได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องบอกว่างานจีนปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างมีมาตรฐานมากๆเลยนะครับ และใต้จานเฟืองตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีผ้าเบรกอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ต่อไปสุดท้ายก็จะเป็นเฟืองนกกระจอกเอาไว้ตีชุด แป้นกด free spool นะครับให้ตีกลับนั่นเองนะครับและนั่นก็เป็นภาพโดยรวมนะครับสิ่งที่น้าหนวดงงอยู่หนึ่งอย่างนะครับก็คือเรื่องของนะครับผ้าเบรกนั่นเองนะครับว่าเขาระบุผ้าเบรกมาเป็นชนิดไหนกันแน่เดี๋ยวน้าหนวดต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งแต่ส่วนที่รื้อออกมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของสเปคของแบริ่งที่บอกว่าห้าบวกหนึ่งเนี่ยให้มาเนี่ยตรงนะครับก็จะมีที่ ตัว spool นะครับแกน spool หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ตัวด้านปรับหน่วงแม่เหล็กหนึ่งชิ้นนะครับประคองเสาบนหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ตัว ฝาปรับคอน spool นะครับหนึ่งชิ้นแล้วก็ใต้ใต้เสานะครับใต้เสามือหมุนหนึ่งชิ้นก็เป็นทั้งหมดห้านะครับบวกด้วยหนึ่งก็คือนี่ลูกปืนกันกลับตัวนี้นี่เองนะครับก็ถือว่าสเปคนี้นะครับตรงตามที่ระบุไว้นะครับซึ่งต้องบอกว่าสเปคจีนปัจจุบันเนี่ยทำได้ตรงตามสเปคอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยมีผิดพลาดแล้วเพราะว่าตลาดมันค่อนข้างโตนะครับความสำคัญก็คือความซื่อสัตย์กับลูกค้านั่นเองและนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับที่น้าหนวดนำมาให้ชมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการผ่ารอก SEASIR Repeater นะครับรอกอีกหนึ่งตัวจากค่าย SEASIR จากประเทศจีนนั่นเองก็ถือว่าภายในเนี่ยก็เป็นไปตามที่สเปคกระดาษบอกไว้นะครับแอบแปลกใจเรื่องของผ้าเบรกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพยายามไปหาคำตอบมาให้นะครับคิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับที่กำลังประกอบการตัดสินใจในการซื้อรอกสักหนึ่งตัวนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับเจ้า SEASIR นะครับฝากไว้เป็นจุดพิจารณาด้วยนะกันเผื่อใครอยากได้นะครับน้าหนวดผ่ารอกให้ชมแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวรอชมนะครับรีวิวการใช้งานภาคสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับและจะนำข้อมูลมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้หนวดและเจ้า SEASIR Repeater นะครับตัวเด็ดตัวนี้นะครับต้องลาไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน